ทำไมเราถึงทุกข์ เพราะว่าเราไม่ได้มองเห็นชีวิตเรานะครับ เป็นส่วนประกอบ เรามองเห็นชีวิตเป็นก้อนก้อนเดียวกัน แต่จริงๆแล้วนะครับ ชีวิตเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยสามส่วนหลักๆ สวัสดีครับ What's up guys ก่อนอื่นต้อง brief ก่อนนะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนว่าความรู้มือหนึ่งนะครับ มันไม่เหมือนความรู้มือสอง ความรู้มือสองก็คือทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็คือได้ฟังการบอกเล่าจาก HereHem นะครับ เนี่ยคือความรู้มือสอง ส่วนความรู้มือหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เรานะครับ hands on คือเราเอามือเราเนี่ยลงไปทำจริงๆ เอาร่างกายเราเนี่ยลงในสนามจริงนะครับ คือเราเป็นตัวผู้เล่นจริงๆ อ่า นั่นก็คือข้อแตกต่างระหว่างความรู้มือหนึ่งกับความรู้มือสองนะครับ เรามองเห็นชีวิตเป็นก้อนก้อนเดียวกัน แต่จริงๆแล้วนะครับ ชีวิตเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยสามส่วนหลักๆ ก็คือกายใจแล้วก็ความคิดนะครับ สามส่วนประกอบนี้เป็นส่วนประกอบที่ไปด้วยกันผสมกันนะครับ หรือบางครั้งก็ไม่ได้ไปด้วยกัน อ่า กายไปอีกอย่าง ใจไปอีกอย่างนะครับ วิธีพิสูจน์ว่าชีวิตเป็นส่วนประกอบก็คือเรามีวิธีให้ทำนะครับ ก็คือนั่งขัดสมาธิ จริงๆแล้วนั่งขัดสมาธิ เอ เค เอ ก็คือการนั่งทำโยคะนั่นเองครับ มันเป็นโยคะอย่างหนึ่งนะ มันคือ global awakening อย่างหนึ่งนะครับ global awakening ก็เป็น hashtag นะ ก็ไปพิมพ์ hashtag นี้ค้นหาดูได้นะครับ นั่งขัดสมาธิสองชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ ขึ้นไปนะ แล้วถ้าเมื่อยก็ขยับได้นะครับ แค่ให้หายเมื่อยนิดเดียว ขยับแค่นิดเดียวนะ แล้วก็พอมันหายเมื่อยเนี่ย หรือเรียกว่าบำบัดเนี่ยนะครับ ก็นิ้วเดียวนะครับ นิ้วซ้ายหรือนิ้วขวาก็ได้นะครับ นิ้วชี้นิ้วเดียว แตะนะ แตะไปที่หัวเข่า ไม่เร็วไม่ช้านะครับ ความเร็วปานกลาง เนื่องจากตอนนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ความคิดในการ เอ่อ ทำอะไรเลย ไม่ได้ใช้ความคิดในการทำงาน ไม่ได้ใช้ความคิดในการวางแผนชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่ เพราะว่าตอนนี้ สองชั่วโมงนี้คืออยู่กับปัจจุบันขณะนะครับ สองชั่วโมงนี้คือความคิดอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นใน สองชั่วโมงนี้ เราไม่สามารถให้ค่าให้ราคามันได้ เพราะมันคือความคิดที่เราไม่ได้เอาไปใช้งานนะครับ สองชั่วโมงนี้ พอมันคิดเผลอคิดเองปุ๊บจดเอาไว้ในกระดาษเลยนะครับ ระหว่างที่กระดิกนิ้วนั่งขัดสมาธิอยู่เนี่ยนะ พอมันคิดปุ๊บจดใส่กระดาษไว้ คิดปุ๊บจดใส่กระดาษไว้ ไม่ต้องหลับตานะครับ อะไรก็ตามที่เราไม่ตั้งใจคิดนะครับ แสดงว่ามันคิดเอง มันไม่ใช่เรานะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเอง มันคือการเผลอคิดเอง ถูกไหม แล้วก็ ตอนที่ผมค้นพบสัมผัสเรื่องนี้นะครับ คือ เอ่อ ชิบหายละ <laughs> แม่งไม่มีตัวกูนะครับ มัน มันไม่มีตัวเรานะ มันคือ มันคือการเผลอคิดที่มันเกิดขึ้นเอง ความคิดที่มันคิดเองเนี่ย มันเหมือนจะเป็นเงาของเรานะ นะ เป็น เป็น dark side ของเรานะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันเกิดขึ้นเองของมันเองเลยนะ หลังจากจบ สองชั่วโมง ไม่เชื่อไปลองทำดูนะครับ ก็วิธีนี้เนี่ย เอ่อ มีแค่ในศาสนาพุทธนะ มีแค่ในศาสนาพุทธศาสนาเดียว คือก็ไม่ได้ห้ามให้คนศาสนาอื่นทำนะครับ หรือใครที่ไม่มีศาสนา พุทธก็ไม่ได้ห้ามให้คนไม่มีศาสนาเอาไปทำนะครับ คือศาสนาอะไร เชื้อชาติไหน ผิวสีไหน ก็ทำได้ เอาไปทำได้เลย จะเรียกว่า global awakening ก็ได้นะ คือ global ก็คือทุกคนเลยนะครับ it's for everybody it's not just Buddhism ต่อมาคุณจะเริ่มงง แล้วอะไรคือความจริง ใช่ไหมครับ ในเมื่อไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนที่เรานั่งทำ ทำแบบเนี้ยอยู่สองชั่วโมงเนี่ย และอะไรคือความจริงนะครับ ความจริงกลับกลายเป็นว่ามันมีความจริงสองระดับง่ายๆนะ คือความจริงระดับสมมุติก็คือความจริงระดับโลกปัจจุบันที่เราทำงานกัน แต่ละคนจะมีอาชีพแตกต่างกัน อ่า คนนั้นทำอาชีพนี้ คนนี้ทำอาชีพนั้นนะครับ กับความจริงระดับอริยะ คือไม่อยากจะใช้ภาษาแขกนะ อืม แต่ว่าเรียกมันแบบนี้เป็นตุ๊กตาไว้ก่อนแล้วกันนะ ความจริงระดับอริยะจะเป็นความจริงที่เกิดระดับ แต่ถ้าเป็นความจริงระดับสมมุติอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้าเมื่อกี้นี้ มันคือความจริงที่ทุกอย่างมันต้องรันของมันไปนะครับ รันเป็นเซอร์เคิลของมันไปนะ เป็น เป็นวงกลมของมันไปนะ ถ้าทุกคนค้นพบมาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเออมันจริง